สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาทำ Facebook Live นะฮะในวันพุธที่ 13 มีนาคม ซึ่งก็เป็นวันที่ใกล้ การเลือกตั้งล่วงหน้า ถ้า สำหรับพวกเรานะฮะ ก็เป็น พี่น้องเพื่อนฝูงที่ติดตามใน Facebook Live และติดตาม Facebook เพจของอาจารย์และรวมทั้ง UDD News เนี่ย ก็จะเห็นว่าได้ไปออกรายการสุมหัวคิด กับคุณหมอเลียบ แล้วก็ทางพีเน็ต ก็แสดงถึงความวิตกกังวลเลือกตั้งล่วงหน้าซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ 17 ก็ฝากพวกเราด้วยนะฮะว่า ไม่ว่าจะเป็นชาว UDD News ที่มาอบรม ในฐานะผู้สื่อข่าวอาสา ที่จะตรวจจับทุจริตหรือแม้กระทั่งประชาชนทั่วไป ให้ติดตาม เลือกตั้งล่วงหน้าเพราะว่ามันน่าจะโกลาหลแน่เพราะฝีมือที่ ระบบการทำงานของกกต.กับกต.จากเลือกตั้งนอกประเทศนั้นเนี่ย ต้องถือว่าสอบตก แล้วก็น่าวิตกที่ ตัว ทาง รัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศบอกโอ๊ยผิดคาดมากันเยอะ แน่นอน นะคนใน รัฐบาลนี้ไม่คิดหรอกว่าหัวอกประชาชนเป็นอย่างไรคนที่ไม่ได้เลือกตั้งมาตั้ง8ปี หรือคนที่อยู่ในอำนาจการทำรัฐประหารมา5ปีเขาอยากใช้อำนาจ นะอยากใช้อำนาจอยากจะแสดงพลังดังนั้นคนจะมาในบางที่เนี่ยในต่างประเทศ 100% เลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ย นะก็ 2.6 ล้าน ก็คงจะมาเกือบ 100% เลยเพราะนั้นเนี่ยก็ฝาก นะฮะจะเป็นผู้สื่อข่าวของเราที่ผ่านการอบรมหรือเป็น ประชาชนผู้รักประชาธิปไตยทั้งหลายก็ ขอให้ไปติดตามดู กระบวนการนะฮะว่ามันจะเรียบร้อยไหม นะคนต้องไปเข้าคิวยาวขนาดไหนคน 60,000 จะทำยังไง 50,000 40,000 30,000 นะฮะใน Line @UDD News ก็ได้บอกไว้แล้วว่าเขตไหน จะไปจัดเลือกตั้งล่วงหน้าที่ไหนขอให้ติดตาม นะฮะเดี๋ยวอาจารย์ก็จะเอามาลงในเพจของอาจารย์ธิดาด้วย นะฮะให้ติดตามทำหน้าที่เป็นพลเมืองดีแล้วรายงานตรงมายัง UDD News นะฮะผ่านทางไลน์ก็ได้ หรือว่าทาง Messenger ของ Facebook ก็ได้นะฮะมาที่เพจอาจารย์ธิดาแล้วก็ไปยังกกต.เอาละค่ะ นะฮะนี่ก็ฝากเอาไว้ในประเด็นของเลือกตั้งล่วงหน้าก่อนว่าให้สนใจนะฮะความผิดปกติแล้วรีบรายงานด่วน แต่ว่าวันนี้ที่จะคุยก็คือ ประเด็นที่มีวาทกรรมของคำว่า การสืบทอดอำนาจเพราะนั้นเราก็จะพูดว่าวาทกรรมของคุณอภิสิทธิ์และบิ๊กตู่ในเรื่องการสืบทอดอำนาจ สิ่งที่คุณอภิสิทธิ์ได้พูดขึ้นมาจากการที่ไปดีเบตของ The Standard แล้วก็ตามมาด้วยคำพูด หลายครั้งมาย้ำอีกทีก็คือ พูดถึงบอกว่าถึงเวลาต้องตรงไปตรงมาไม่เกรงใจใคร นะก็คือ ไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ เพราะนั้น นอกจากไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์แล้วก็แจ้งว่าจะไม่สนับสนุนพรรค ที่ถูก คำว่านายทักษิณชินวัตรครอบงำ นะฮะอันนี้ก็ประกาศจุดยืนชัดเจน แต่ว่าพอเวลาในรายการ The Standard เมื่อคุณธนาธรจี้ถาม ว่าแล้วคุณจะร่วมกับพปชรไหมอันนี้ไม่ได้พูดเลยเพราะฉะนั้นตีความได้ว่า เขาบอกเขาพูดเหมือนกับที่คุณช่อพูด ว่า ถ้าพปชรไม่สืบทอดอำนาจ ก็สามารถร่วมมือได้ ดังนั้นว่าอย่าไปอ้าง คุณช่อเลย คุณช่อก็เป็นโฆษกเป็นคนหนึ่งแต่ว่าตอบคำถาม ที่ทางหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ได้ตั้งคำถาม อย่างแหลมคมอย่างไม่เกรงใจเหมือนกันว่า ไม่เอา คุณไม่เอาพลเอกประยุทธ์ นะ กลายเป็นวาทกรรมว่าคำว่าสืบทอดอำนาจ ของ คุณอภิสิทธิ์หมายถึงพลเอกประยุทธ์ ซึ่งดิฉันก็อยากจะบอกว่า คำว่าสืบทอดอำนาจเนี่ยถ้าคุณหมายถึงว่าไม่เอาพลเอกประยุทธ์หมายถึงการไม่เอาสืบทอดอำนาจเนี่ย เรียนว่ามันคุณเข้าใจคำว่าการสืบทอดอำนาจ เป็นแบบไหนกัน สำหรับคุณอภิสิทธิ์ ในประเทศไทย เอาคำว่าในประเทศไทยภาษาไทย คำว่าสืบทอดอำนาจเนี่ย เราใช้ นะเราใช้กับ การสืบทอดอำนาจที่มาจากการทำรัฐประหารที่ไม่ได้มาจากประชาชน แล้วก็ดูเหมือนกับว่า พลเอกประยุทธ์ก็จะเข้าใจ ในแบบเดียวกันกับคุณอภิสิทธิ์หรืออย่างไร เพราะคุณ พลเอกประยุทธ์ นะความเข้าใจต่อวาทกรรมการสืบทอดอำนาจพลเอกประยุทธ์บอกว่าเอาแล้วทีพวกพรรคการเมืองหัวหน้าพรรคไม่สืบทอดอำนาจหรืออย่างไร นะก็บอกว่า สำหรับพลเอกประยุทธ์ บอกว่าขอบคุณโพอยู่ต่อซัดการเมืองก็หวังสืบทอดอำนาจถามมีพรรคไหนไม่อยากเป็นนายกรัฐบาลบ้าง นะอันนี้ก็เป็นคำพูดของพลเอกประยุทธ์ เดี๋ยวนี้ก็จะดูคำที่เน้น นะวาทกรรมสืบทอดอำนาจเรื่องนี้ผมยอมรับว่ามันพูดยากไม่ยากเลยค่ะง่ายนิดเดียว แต่ยากสำหรับพลเอกประยุทธ์ การสืบทอดอำนาจทางการเมืองเขาก็ทำกันอยู่ ไม่เช่นนั้นทุกคนจะอยากเป็นนายกหรือ มีพรรคการเมืองใดไม่อยากเป็นนายกไม่อยากเป็นรัฐบาลบ้าง ก็สืบทอดอำนาจทางการเมืองเหมือนกันนั่นแหละ ของผมที่มามันคนละแบบ อย่าลืมว่าผมเป็นนายกตั้งแต่มีรัฐธรรมนูญชั่วคราว ผมเป็นนายก และเป็นหัวหน้าคสช.หรือเปล่าเดี๋ยวฉันอยากจะถาม ก็คุณกินตำแหน่งทั้งสองตำแหน่งอะ รายได้ก็รับทั้งสองทางอะนะตั้งแต่มีรัฐธรรมนูญชั่วคราวผมก็เป็นนายกไปแล้วผมไม่ใช่หัวหน้าคณะปฏิวัติรัฐประหารเสียเมื่อไหร่เอาแล้วเป็นหัวหน้าคสช.เนี่ย จะหมายความว่ายังไง แล้วมีมาตรา 44 คืออ้างความชอบธรรมในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรีจากรัฐธรรมนูญชั่วคราว นะถ้าไม่มีรัฐธรรมนูญออกมาชั่วคราวออกมาผมก็เป็นกบฏสิครับ ความจริงในยะมันก็เหมือนกันแหละ รัฐธรรมนูญชั่วคราวก็ท่านเขียน ท่านจะบอกว่าท่านไม่เป็นกบฏเพราะรัฐธรรมนูญชั่วคราว ก็เป็นรัฐธรรมนูญที่ท่านเขียนเอง เพราะนั้น ท่านอาจจะคิดว่าไม่เป็นกบฏเพราะมีรัฐธรรมนูญชั่วคราว แต่คนที่ไม่ยอมรับรัฐธรรมนูญชั่วคราวเพราะท่านเขียน เขาก็อาจจะยังคิดว่าท่านเป็นกบฏอยู่ อาจจะคิดว่าเป็นท่านเป็นกบฏอยู่ก็ได้ นะฮะเพราะว่าท่านเป็นนายกรัฐมนตรี ตามรัฐธรรมนูญชั่วคราว อันได้มาจากการ ทำรัฐประหาร ยึดอำนาจ แล้ว นะมีความพยายามที่จะเป็นนายกต่อ แม้ จะมีรัฐธรรมนูญใหม่ คือเป็นนายกมาแล้วจากรัฐธรรมนูญชั่วคราว ก็เขียน รัฐธรรมนูญใหม่ พอเขียนรัฐธรรมนูญใหม่แล้ว ก็อยากเป็นนายกตามรัฐธรรมนูญใหม่ อย่างนี้แหละ ความหมายของการสืบทอดอำนาจก็คือ จากการเป็นนายกจากการทำรัฐประหารยึดอำนาจ ไอ้รัฐธรรมนูญชั่วคราวหรือธรรมนูญชั่วคราวน่ะ คนไม่ได้ให้ค่ามัน เพราะว่ามันมาด้วยกันกับการยึดอำนาจ มันไม่ได้เป็นกฎหมายที่มาจาก นิติบัญญัติของประชาชน แต่ว่าโอเค นะโอเคท่านอาจจะถือว่า ท่านเป็นนายกแต่ท่านยังเป็นหัวหน้าคสช.ก็ยังอยู่ นะดังนั้น คำว่าการสืบทอดอำนาจเนี่ย ดูเหมือนว่าคุณอภิสิทธิ์ จะเข้าใจคล้ายๆกัน กับพลเอกประยุทธ์หรือเปล่า นะก็คือเข้าใจว่า คำว่าสืบทอดอำนาจเนี่ย คุณอภิสิทธิ์หมายถึงว่าการสืบทอดอำนาจก็คือการยอมรับ ให้พลเอกประยุทธ์ นะ เป็นนายกรัฐมนตรีคือตัวคุณอภิสิทธิ์นั้นเนี่ย ถ้าไม่ยอมรับ ให้ พลเอกประยุทธ์แล้ว ก็ถือว่าตัวนี้ก็คือไม่ยอมรับการสืบทอดอำนาจ นะ คำว่าไม่ยอมรับการสืบทอดอำนาจก็คือหมายความไม่ยอมรับสืบทอดอำนาจของตัวพลเอกประยุทธ์แต่ที่ฉันอยากจะตั้งคำถามว่า แล้วผลพวงของการทำรัฐประหาร ผลพวงจากการที่มี วุฒิสมาชิกแบบนี้มีรัฐธรรมนูญแบบนี้มีประกาศคำสั่งคสช.มีมาตรา 44 แบบนี้อะไรต่างๆแบบนี้เนี่ย นะผลพวงการทำรัฐประหารทั้งปวงเนี่ย อันนี้เนี่ยนะคุณอภิสิทธิ์มองไม่เห็นหรืออย่างไร ว่านี่ก็คืออำนาจผลพวงอำนาจจากการทำรัฐประหารแล้วคำถามว่า แล้วพปชรคือใครพปชรก็เป็นพรรคการเมืองที่เกิดขึ้นจาก การที่รัฐบาล นะฮะที่มาจาก การทำรัฐประหารคือรัฐบาลคสช.ตัวรัฐมนตรี ตัวนายกก็มาเป็นแคนดิเดตตัวรัฐมนตรีก็ออกมาเป็นหัวหน้าพรรค ถามว่าพปชรเป็นผลพวง ของการสืบทอดอำนาจใช่หรือเปล่าหรือเป็นเครื่องมือกลไกในการสืบทอดอำนาจ ใช่หรือเปล่าพปชรเอาชื่อนโยบายของรัฐบาล ที่มาจากการยึดอำนาจคือประชารัฐมาเป็นชื่อพรรค เอาโฆษณาบัตรสวัสดิการคนจนถึงขนาดคุณสนธิรัตน์เอาไหม อะไรต่างๆนะซึ่งสุ่มเสี่ยงนะ กับการผิดกฎหมายว่าสัญญาว่าจะให้ พูดเต็มที่เลย ถามว่าทั้งหมดนี้เนี่ย ถ้าร่วมมือกับพลังประชารัฐจะเป็นการสืบทอดอำนาจไหมนี่เดนคำถามหมายถึงคุณอภิสิทธิ์ดังนั้นเดนคิดว่า ทั้งสองท่านเนี่ยมีปัญหา คุณอภิสิทธิ์มีปัญหากับวาทกรรมการสืบทอดอำนาจ ในทัศนะของดิฉันเนี่ยก็คือ เพียงประการเดียวก็คือ การที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ เพราะคุณอภิสิทธิ์เล็งเห็นแล้วว่า พรรคประชาธิปัตย์ควรจะได้สส ประมาณ100อย่าลืมว่าคุณอภิสิทธิ์เคยพูดนะ ว่าถ้าได้ต่ำกว่า100จะลาออก ตรงนี้มีความหมาย เพราะอะไรเพราะถ้าต่ำกว่า100โอกาสที่คุณอภิสิทธิ์จะเป็นนายกรัฐมนตรีก็คือไม่มี งั้นก็แปลว่าพปชร.อาจจะได้เสียงเยอะกว่า เพราะว่าคุณอภิสิทธิ์จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ถ้าจับขั้ว แล้วเสียงตัวเองนั้นได้เกินกว่า100ยิ่งมากสักหน่อยเช่น150ทั้งหมดมันอยู่ที่ว่าพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคพปชร.ใครจะได้คะแนนมากกว่ากัน เราเคยพูดมาหลายครั้งแล้วว่าคุณอภิสิทธิ์เล็งอยู่แล้วว่า ถ้าพรรคประชาธิปัตย์ได้คะแนนมากกว่าโอกาสที่จะให้คุณประยุทธ์มาเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นคุณอภิสิทธิ์คงไม่ยอม แต่ถ้าเมื่อไหร่ประชาธิปัตย์ได้คะแนนน้อยกว่า100หมายความว่าอะไร ก็หมายความว่า คุณอภิสิทธิ์ก็พร้อมจะบ่าย ก็คือลาออกจากหัวหน้าพรรคตามที่เคยพูดแล้วหมายความว่าอะไรก็ประชาธิปัตย์ก็ร่วมงานกับพลังประชารัฐได้โดยมีพลเอกประยุทธ์เป็นนายกใช่หรือไม่ เพราะว่าการบอกว่าสามารถจับมือกับพลังประชารัฐได้โดยปฏิเสธอย่างเดียวคือปฏิเสธ ไม่ยอมรับพลเอกประยุทธ์เป็น นายกรัฐมนตรี นะซึ่งมันมีเหตุผล ที่สมควรก็คือ ก็ในเมื่อคุณอภิสิทธิ์ได้ คะแนนมากกว่า ทำไมจะต้องสนับสนุน แล้วถ้าเราดูผลโพลต่างๆขนาดนี้ ที่น่าเป็นห่วงสำหรับพรรคประชาธิปัตย์มากจะเห็นว่าเสียงอนาคตใหม่ในภาคใต้นั้นแรงขึ้นมาก แล้วคุณอภิสิทธิ์เดินไปไหนก็คงจะเห็น ว่าชาวบ้านปฏิเสธ นะปฏิเสธ พูดตรงๆปฏิเสธรัฐบาลนี้ ในแง่การแก้ปัญหาเศรษฐกิจโดยเฉพาะภาคใต้ราคายางราคาปาล์มอะไรต่างๆคนเนี่ยยากจนมาก GDP ทำสูงขึ้นแบบที่ทางพรรคเพื่อไทยพูดแต่รายได้ประชาชนนั้น ลดลง เพราะนั้น ก็ใช้นโยบายลดแหลกแจกแถมเพื่อโฆษณา ดังนั้นในทัศนะของดิฉันพปชร.ก็คือกลไกของการสืบทอดอำนาจ ถ้าคุณอภิสิทธิ์ พูดแต่เพียงพลเอกประยุทธ์ แล้วยอมรับพปชร.แปลว่าคุณอภิสิทธิ์ไม่ได้ปฏิเสธการสืบทอดอำนาจ เพราะพปชร.คือกลไกการสืบทอดอำนาจของคสช.และพลเอกประยุทธ์ นี่คือผลพวงการทำรัฐประหารและจะเป็นเครื่องมือในการรักษาผลพวงของการทำรัฐประหาร รักษายุทธศาสตร์ 20 ปีทำงานร่วมกันกับ วุฒิสมาชิก 250 คน ทำดำเนินงานตามแผนปฏิรูปรักษา อะไรตัว รักษาระบอบ ของคสช.ที่พยายามจะสร้างขึ้น เพราะมันไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตย มันจะเป็นประชาธิปไตยได้ยังไง ถ้ามีคนอยู่ไม่กี่คนตอนนี้ยังไม่ยอมบอกเลยนะว่าสวที่คัดไป400คนเนี่ยเป็นใครก็เห็นไอรอไปเที่ยวตามถามใครๆก็ไปตามถาม แล้วไม่รู้คุณพลเอกประวิตรกับใครคนสองคนไปเที่ยวคัดกันมา ถามว่าแล้วมันจะเป็นระบอบประชาธิปไตยได้ยังไงมันก็เป็นระบอบคสช.นะซึ่ง มันก็มาจากการยึดอำนาจ ดังนั้น พรรคพลังประชารัฐจึงเป็นกลไก ที่จะร่วมส่วนกับระบอบคสช.เพื่อรักษา ให้มีการสืบทอดอำนาจ ดังนั้นคำว่าสืบทอดอำนาจไม่สนับสนุนการสืบทอดอำนาจโดยอ้างว่าไม่ เอาพลเอกประยุทธ์ คนเดียวไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเคคุณพลเอกประยุทธ์เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่ง แต่จริงๆประชาธิปัตย์กำลังแข่งกับตัวเอง ว่าจะสูญเสีย คนที่สนับสนุนไปสักเท่าไหร่ ให้กับพรรคการเมืองใหม่ๆพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตย ที่ไม่สนับสนุนการสืบทอดอำนาจ ดังนั้นเนี่ยจึงออกมาในลักษณะที่ผ่านมาแทงกัก ตอนนี้บอกว่าไม่กัก ไม่สนับสนุนการสืบทอดอำนาจแต่ไปตีความ ว่าการสืบทอดอำนาจนั้นก็คือพลเอกประยุทธ์ เมื่อปฏิเสธพลเอกประยุทธ์ก็เท่ากับปฏิเสธการสืบทอดอำนาจนี่คือวาทกรรม ซึ่งไม่มีความหมายอะไรเลย นะคุณตีความวาทกรรมสืบทอดอำนาจโดยถือบุคคล แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ปฏิเสธการสืบทอดอำนาจจริง คุณจะร่วมกับพลังประชารัฐ ไม่ได้ เพราะพลังประชารัฐนี่แหละคือตัวกลไกระบบ ที่มีน้ำหนักยิ่งกว่าพลเอกประยุทธ์อีกในการสืบทอดอำนาจ ของคสช.ของกลไกที่มาจากรัฐประหาร ดังนั้นคำว่าสืบทอดอำนาจในส่วนของ คุณอภิสิทธิ์นั้นคือไม่จริง ไม่ปฏิเสธจริง ปฏิเสธแต่เพียงตัวแคนดิเดตนายกที่จะมาแข่งกันกับตัวเอง แต่ยอมรับกลไกการสืบทอดอำนาจทั้งหมด เอาไว้ได้เพราะฉะนั้นดิฉันถือว่า อันนี้เป็นวาทกรรมซึ่งไม่เป็นความจริงว่าปฏิเสธสืบทอดอำนาจเพียงแต่ปฏิเสธ พลเอกประยุทธ์ว่า จะมาเป็น คู่แข่งนายกรัฐมนตรีอย่างเดียว ส่วนวาทกรรมของพลเอกประยุทธ์ ที่พูดว่าใครๆก็ต้องการการสืบทอดอำนาจ พรรคการเมืองต่างๆต้องการขอโทษคำว่าสืบทอดอำนาจในประเทศนี้ในภาษาไทย เขาไม่ได้ใช้กับนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้ง เพราะเขามาจากการเลือกตั้ง ประชาชนเป็นคนตัดสิน แต่คำว่าสืบทอดอำนาจเขาใช้กับ ผู้ที่จะมาทำงานการเมือง นะโดยมีที่มาจากการทำรัฐประหาร ยึดอำนาจจากประชาชนไว้ในมือเขียนกฎหมายขึ้นมาใหม่ แล้วก็ สร้างพรรคการเมือง เพื่อ ตกแต่งให้ดูเป็น กลไกในระบอบประชาธิปไตย แล้วพยายามที่จะใช้ กลไกปลอมเหล่านี้เนี่ย นะกลไกจะเรียกว่าปลอมก็ไม่ถูกนะเขาก็เป็นพรรคการเมืองจริงแต่ไปใช้กลไกที่ รักษาการสืบทอดอำนาจเหล่านี้เนี่ย เข้ามา เพื่อเข้ามาสู่สนามการแข่งขันที่ตัวเองได้เปรียบ รัฐธรรมนูญกติกาก็เป็นของตัวเอง นะสวก็เป็นของตัวเอง250คนดังที่เราพูดมาแล้วแล้วตอนนี้ไม่ยอมประกาศชื่อ งุบมิบกันอยู่ไม่กี่คนดังนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นฉันคิดว่าวาทกรรม ของสองคนนี้ นะของพลเอกประยุทธ์นั้นเนี่ย เป็นวาทกรรมที่แกล้งทำเป็นไม่รู้หรือเปล่า ว่าคำว่าสืบทอดอำนาจหมายความว่าไงแต่ไปทาง นะว่าเอ้ยพวกนี้ก็ต้องการสืบทอดอำนาจ ฉันคิดว่าต้อง ศึกษาประวัติศาสตร์การเมือง ความจริงท่านก็น่าจะรู้นะแต่ว่าท่านอาจจะมี ใช้วิธีพูดที่เฉยๆ ทำให้คนที่อาจจะบางคนบอกก็จริงนะ มันไม่ใช่อ่ะสืบทอดอำนาจเนี่ยเขาหมายถึงคนที่มาจากการทำรัฐประหารไม่ใช่นักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้ง เพราะนั้นทั้งสองคนนี้เนี่ยกำลังสร้างวาทกรรมที่ทำให้คนสับสน เพราะนั้นในฐานะฝ่ายประชาชน เดนก็อยากจะ เรียนกับพี่น้องเราว่า เดนรู้ว่าพี่น้องเนี่ยไม่หลงกลหรอก แล้วก็ ชื่นชมคุณธนาธร ที่ทันที ในการตอบโต้ว่า ถามว่าพลังประชารัฐคุณจะร่วมไหม แต่กลับไปอธิบายว่าโฆษก เรียนว่ามันพูดกันคนละบริบทนะ แล้วก็ ของจริงเนี่ยก็คือวันที่ดีเบตนั่นแหละ นะที่คำถามเพราะว่า เวลาพูดเนี่ยมันต้องพูดให้ครบ พูดทั้งพลเอกประยุทธ์ และพูดทั้ง พรรคการเมืองของคสช.พรรคพลังประชารัฐต้องพูดทั้งสองอย่าง และมันต้องหมายถึงกลไกอย่างอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญ นะไม่ว่าจะเป็นสวนะหรือว่าสิ่งที่เป็นองค์ประกอบที่มาจากคสช.ทั้งหมดประกาศคำสั่งต่างๆคือผลพวงการทำรัฐประหารทั้งหมด เรื่องนี้เดนก็หวังว่าพี่น้องก็คงไม่มีใครสับสน แต่ว่าที่พูดวันนี้เนี่ยก็คือ สองคนเนี่ยนะฮะแม้มาคนหนึ่งเป็นนักการเมือง แต่อีกคนหนึ่งนั้นมาจากการยึดอำนาจอาจจะยังไม่ตระหนัก ว่าประชาชนนั้นเนี่ยคิดอย่างไร คุณอภิสิทธิ์ที่พูดอันนี้ออกมาเนี่ย นอกจากจะเป็นแผนเดิมที่อยากจะเป็นหัวหน้า นะฮะในการจัดตั้งรัฐบาลแล้ว ก็มองเห็นแล้วว่าประชาชนนั้นเนี่ยทุกข์และเดือดร้อนและปฏิเสธ ที่จะมีการสืบทอดอำนาจเพราะนั้นจึงทำให้วาทกรรมสืบทอดอำนาจแคบลงมา ซึ่งทำให้คนเข้าใจผิดได้ ดังนั้นก็ประชาชนต้องทำความเข้าใจว่าคำว่าสืบทอดอำนาจหมายถึงเฉพาะที่มาจากหนึ่งหมายจากที่มาจากการยึดอำนาจ รัฐประหารแล้วต้องการจะอยู่ต่อในรัฐธรรมนูญใหม่ เท่านั้นนะแล้วคำว่าสืบทอดอำนาจเนี่ยมันไม่ใช่บุคคลคนเดียว มันต้องมีองค์ประกอบอย่างอื่นทั้งหมด นะเพราะฉะนั้นถ้าคุณอภิสิทธิ์ปฏิเสธการสืบทอดอำนาจ ต้องปฏิเสธ ทั้งพลเอกประยุทธ์ และปฏิเสธการร่วมมือกับพรรคพลังประชารัฐ แต่ดิฉันรู้ว่า ในที่สุดเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะต้องร่วมทางกัน ในกรณีที่ พรรคประชาธิปัตย์ได้เสียงน้อยกว่า100เพราะ คุณอภิสิทธิ์พูดแล้วว่า จะลาออกจาก หัวหน้าพรรค เพราะนั้นโอกาสที่พรรคพลังประชารัฐกับประชาธิปัตย์เนี่ยจะร่วมมือกันเนี่ยตั้งรัฐบาลก็มีความเป็นไปได้ แต่โอกาสที่พรรคประชาธิปัตย์จะร่วมมือกับทางซีกฝ่ายประชาธิปไตยเน้นคิดว่าดูริบหรี่เหลือเกินเพราะว่า ถูกขนานนามว่าเป็นประชาธิปไตยทุจริต ดังนั้นประชาธิปไตยสุจริตของ อภิสิทธิ์ ก็ยินดีที่จะร่วมมือกับ การยึดอำนาจ ซึ่งไม่รู้ว่าทุจริตหรือสุจริต ก็ทำได้ นะเพราะนั้นก็ วันนี้ก็คิดว่าประชาชนเข้าใจ ทั้งหมดแต่ว่าเราก็ต้อง ช่วยกันอธิบายต่อด้วยว่าอย่ามองแค่พลเอกประยุทธ์คนเดียว และอย่าให้วาทกรรมพลเอกประยุทธ์ว่า นักการเมืองก็สืบทอดอำนาจ นั้นมาทำให้ไขว้เขวค่ะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ